ในตู้คอน sumer มีช่องว่างอยู่1ช่อง สามารถใช้กันฟ้าผ่า 1P ได้ไหม และถ้าใช้ได้จะกันสาย neutral หรือสายลายดี แล้ววิธีการต่อสายทั้งแบบง่ายและแบบยาก มีวิธีการต่อยังไง และมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง คลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับทุกคนผมต้นนะครับ จากช่อง Keybaht Channel และก่อนที่เราจะไปดูวิธีการต่อสายนะครับ ผมก็บอกกับทุกคนไว้ก่อนเลยนะครับ มันสามารถใช้1 pole ได้นะ แต่ว่าเราต้องเลือกว่าจะป้องกันสายลายหรือสาย neutral นั่นเอง เดี๋ยวเราก็ดูกันในคลิปนี้แหละนะครับ โอเค แต่เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากทำความเข้าใจกับทุกคนนะ ถ้าเกิดซื้อตัวกันฟ้าผ่าไปแล้ว หรืออุปกรณ์อื่นที่มีตัวกันฟ้าผ่านะทุกคน ต้องต่อสายกาวให้มันด้วย หรือต้องต่อสายดินให้มันด้วยนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าถ้าเกิดมีไฟกระโชกเข้ามานะครับ ไอตัวกันฟ้าผ่าเนี่ยมันจะเอาไฟส่วนเกินตรงนั้นนะครับ ไปไหลลงไปในดิน แต่ถ้าเราไม่มีสายดินมันก็ไม่รู้จะไปไหลไปไหนถูกไหมครับ มันก็กลับไปยังที่เดิมมันก็ไม่มีค่าอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมต่อสายกาวหรือสายดินนะครับผม โอเคนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามครับทุกคนไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วย และหากใครสนใจตัวกันฟ้าผ่า1โพนะครับ สามารถสั่งซื้อในร้านผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างทั้ง Lazada และ Shopee นะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับทุกคนก็เป็นตู้นี้นะครับที่เราจะใส่ตัวกันฟ้าผ่า 1P เข้าไปนะครับผมก็เริ่มที่เปิดตู้เลยครับ แล้วก็ลงลูกย่อยให้หมดนะครับ แล้วก็ลงเมนด้วย คือตู้นี้นะครับทุกคนมันจะมีลูกย่อยแค่4ลูกนะแต่มันมี5ช่องนะครับ ช่องนี้เดี๋ยวเราเอากันฟ้าผ่ามาใส่นั่นเองนะครับ ต่อไปก็เรามาถอด busbar ด้านล่างออกด้วยนะครับ ทุกคนก็ถอดไอ้เจ้าตัวหวี busbar นี้ออกมาเลยนะครับ ถ้าสังเกตนะครับไอ้ตัวหวี busbar ตรงเนี้ยมันจะเกินไปช่องหนึ่งใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยเราต้องตัดทิ้งเลยนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวตัดมันออกเลยนะครับ เมื่อเราถอดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็ ถึงเวลาเอาเจ้าตัวกันฟ้าผ่ามาใส่แล้วครับ แบบแรกนะครับก็คือแบบผมคิดว่ามันง่ายที่สุดนะ ก็คือการต่อกับลูกย่อยนะครับ ก็คือว่ามันไฟจะผ่านเมนมาก่อนแล้วตัวกันฟ้าผ่าจะเป็นดักก่อนไปหาเจ้าตัวเครื่องกันไฟฟ้า นะครับ ก็มันเป็นวิธีที่ง่ายนะครับผม หลังจากใส่ไปแล้วนะครับทุกคนขั้นตอนต่อไปเราจะมาเตรียมสายครับ สายที่ต้องเตรียมมี2เส้นนะครับ ก็คือเส้นแรกจะเป็นสายกราวนะครับ เส้นที่ต่อจากกราวของตัวกันฟ้าผ่าไปหาบาร์กราวครับ เส้นที่2นะครับก็จะเป็นสายลายที่ออกจากเบรกเกอร์ย่อยเลยนะครับ ตรงหวี busbar ตรงนี้เราใส่หวี busbar เนี่ยครับ มันก็จะต้องออกจากหวี busbar มานะครับ มาเข้าตรงหัวของกันฟ้าผ่านั่นเองขั้วด้านบนมันจะเขียนว่า L ทับ N นะครับ ก็คือ L หรือ N ก็ได้ ตรงนี้เราป้องกันสาย L นะครับ เหตุผลที่ป้องกันสาย L นะครับ เพราะว่า เจ้าตัว neutral ของเราอะครับมันมีการจ้ำอยู่กับ bar ground แล้วก็ bar ground เนี่ยต่ออยู่กับหลักกาวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่ามันจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครที่ใส่2 pole ไปแล้วนะครับที่กันทั้ง L ทั้ง N เนี่ยก็อันนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่สำหรับคนที่มีช่องว่างแค่ช่องเดียวนะครับต้องใส่ช่องเดียวเนี่ยก็ให้เลือกลายแล้วกันนะครับสายลายป้องกันสายลายไว้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมสายกันครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เตรียมสายเสร็จเรียบร้อยนะครับมีผมทำ mark ไว้สีแดงเป็นสายลายนะครับแล้วก็สีดำตรงนี้เดี๋ยวเป็นสายต่อกาวนะครับก็จากกาวกันฟ้าผ่าไปหาบาร์กาวนั่นเองนะครับเพิ่มเติมนิดนึงครับทุกคนตรงนี้ผมย้ำหางปลาเป็นหางปลาชนิดเข็มแบนนะครับขนาดหนานะครับก็เวลาเราตรงนี้ครับมันจะต้องไปชนกับหวีบัดบาร์ครับ มันจะได้แนบสนิทกันนะครับผมก็ช่วยให้ หน้าสัมผัสเนี่ยมันแนบสนิทนั่นเองถ้าเกิดไม่ใส่ก็ได้แต่ว่ามันจะมีโอกาสที่สายไฟอะครับมันจะไม่แนบสนิทกับไอ้เจ้าตัวหวีบัดบาร์นั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับทั้งตัว สายไฟแล้วก็หางปลาที่ผมย้ำไว้ให้แล้วด้วยนะครับแล้วก็สายไฟเนี่ยผมคงไม่ดัดให้ ผมจะปล่อยยาวไว้เลยแล้วก็ย้ำหางปลาพร้อมกับตัวกันฟ้าผ่าเนี่ยครับก็ดูในร้านผมได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างทั้ง Shopee และ Lazada นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับก็สายลายนะครับกับหวีบัดบาร์ ต่อจากลูกย่อยนะครับ ตอนนี้เราก็ต่อสายลาย เข้าหาตัวกันฟ้าผ่าเรียบร้อยนะครับต่อจากหวีบัดบาร์เลยนะครับทุกคนต่อไปก็จะเป็น สายกาวเข้าหาบาร์กาวครับ อันไหนใส่ช่องเดียวกันได้นะครับก็ใส่กันไปนะครับทุกคน ช่องบาร์กาวมันเริ่มเต็มนะครับตู้มันเล็ก ก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ไล่สายกันนิดนึงครับก็จะเป็นสายไล่นะครับเอาจากตัวใต้ลูกย่อยตรงนี้นะครับ ตัวหวีบัดบาร์เนี่ยครับกับสายลายที่ต่อไปหากันฟ้าให้เชื่อมต่อถึงกันนะครับ ก็ไล่มาเลยนะครับตัวนี้แล้วก็สายกาวนะครับก็ลากขึ้นบาร์กาวเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้มีข้อดีคือติดตั้งง่ายครับทุกคนก็แค่เพิ่มสายไฟมา2เส้นนะครับไม่ต้องขยับอะไรมากมายนะครับข้อเสียครับก็ ถ้าเกิดมีไฟกระโชกจริงๆตัว RCBO อาจจะเสียได้เพราะว่าตัวกันฟ้าผ่าไม่ได้ดักตัว RCBO นะครับมันก็จะดักอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ ต่อจากลูกย่อยของเราไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็ข้อดีข้อเสียของมันเนาะ แล้วก็ตัวกันฟ้าผ่านะครับผมฝากทุกคนดูสเปคของมันนิดนึงนะครับตัวนี้มันเป็น iMax อยู่ 40 KA นะครับ IN อยู่ที่ 20 KA นะครับบางรุ่นมันก็จะเป็น iMax อะครับมันจะเป็นแค่ 20 แล้วก็ IN มันจะเหลือแค่ 10 นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าอันไหนเหมาะสมกับเรานะครับ ครับต่อไปก็เป็นแบบที่2นะครับก็คือการเอาตัวกันฟ้าผ่าเนี่ยนะครับมาคู่กับเมนแบบนี้เลยนะครับทุกคนแบบนี้ที่ผมว่ายากนะครับอันดับแรกเลยนะครับเรื่องสายที่เราต่อไว้ก่อนหน้านี้แล้วเรามาใส่กันฟ้าผ่าเพิ่มเนี่ยถ้าเกิดสายมันไม่ยาวพอนะครับเวลาเราจะขยับลูกย่อยแบบนี้ครับมันจะขยับยาก แล้วก็มันจะติดสายเราอาจจะต้องแก้สายด้วยนะครับผม ก็อันนี้คือความยากอย่างที่1นะครับความยากอย่างที่2นะครับก็คือว่าเราต้องยุ่งกับสายเมนครับซึ่งสายเมนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถถอด ไฟที่มิเตอร์ได้นะครับผมการทำงานก็จะค่อนข้างอันตรายแล้วก็ลำบากกว่านั่นเองนะครับนี่ก็คือความยากของมันแต่จุดที่คุ้มมากเลยนะครับก็คือว่า ตัวกันฟ้าผ่าเนี่ยก็จะช่วย save นะครับเจ้าตัว RCBO ครับตัว main ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดมีไฟกระโชกมานะครับ RCBO บางครั้งมันก็เสียนะครับผมก็อันนี้ก็ต้องชั่งใจกันดูนะครับทุกคนอันนี้ผมก็ใส่ไปประมาณนี้นะครับเวลาใส่ไปแล้วเนี่ย แล้วก็ต่อไปเราก็มาเตรียมสายกันครับทุกคนสายที่เตรียมนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็อันนี้ผมก็ย้ำไว้แล้วด้วยนะครับ เหตุผลที่ย้ำนะครับก็เป็นความยากอย่างที่3แล้วกันนะครับก็คือว่าถ้าเกิดสายเมนเบอร์16นะครับใส่อยู่ในเมนเบรกเกอร์แบบเนี้ยถ้าเราเอาสายนะครับเบอร์10หรือเบอร์6ไปใส่เนี่ยมันใส่ในตัวเมนเบรกเกอร์ไม่ได้นะครับมันจะติดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีหางปลาย้ำแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายเบอร์16หรือเบอร์10นะครับมันจะใส่เข้าไปในเมนได้เชื่อมต่อกันได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ข้อดีของหางปลานะ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อจ้ำนะครับ L เล็ก1เข้า L ของขั้วกันฟ้าผ่านะครับผมก็ใส่เลยนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยสวยหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้สายที่เราวายกันเนี่ยไอ้ตรงมันไม่เหมาะกับเอากันฟ้าผ่า 1P มาไว้กับเมนนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมตัดมาสั้นไปด้วยนะครับผมยับมาสั้นไปนะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าอ๋อโอเคมันต่อถึงกันแบบนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นสายกราวครับขาดไม่ได้เลยนะครับทุกคนสายกราว ก็เหมือนเดิมครับเอา Ground เนี่ยมาเข้าตรง ground ของตัวกันฟ้าผ่าแล้วก็ไปไว้ตรง bar ground ที่เราต่อไว้กับหลัก ground ได้เลยครับ แค่นี้นะครับเราก็เสร็จแบบที่2นะครับผมก็ สายไล่นะครับจากหัว main เบเกอร์เข้าหัวของตัวกันฟ้าผ่าจบครับแล้วก็สายกาวลากจาก กาวของกันฟ้าผ่าเข้าไปหา bar ground จบครับ สำหรับใครที่สงสัยว่ามันจะใส่ฝาได้ไหมนะครับก็ใส่ได้นะครับผมลองเอานี่นะครับ ก็ใส่ได้นะครับประมาณนี้ ก็ก่อนจบคลิปนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังครับทุกคนกันฟ้าผ่า1โพสามารถใส่ได้นะครับก็ต้องเลือกเอาว่าจะป้องกันสายลายหรือสาย neutral ผมแนะนำเป็นสายลายเนื่องจากว่า neutral เรามีการจ้ำถึง ground ไปแล้วนะครับ ground อาจจะช่วยเราได้บ้างนะครับถ้าใครติด กันฟ้าผ่า2โพไปนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับการต่อแบบที่1นะครับแบบที่1คือการเอาเจ้าตัวกันฟ้าผ่านะครับไปเข้ากับ หวี busbar ที่ต่อจากลูกย่อยนะครับผมก็คือเชื่อมจากหวี busbar เนี่ยเข้าตัวกันฟ้าผ่าได้เลยนะครับ ground ก็ต่อ ground นะครับข้อดีของอันนี้คือต่อง่ายครับทุกคนเราตัดไฟที่ main ได้เลยนะครับผมก็จะทำให้ไม่มีปัญหาในเรื่องของความปลอดภัยในการต่อนะครับแต่มันมีข้อเสียครับทุกคนข้อเสียก็คือว่า main RCBO ของเรานะครับจะไม่โดนกันฟ้าผ่าป้องกันนะครับก็คือว่าถ้าเกิดมีไฟกระโชกเข้ามานะครับ main RCBO ของเราอาจจะเสียได้นั่นเองนะครับผม นี่คือข้อเสียของมันนะครับส่วนการต่อแบบที่2นะครับผมก็จะยากขึ้นนะครับเหตุผลนะครับมี3อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยสายที่เราต่อภายในตู้อยู่แล้วนะครับมันอาจจะไม่พอเราอาจจะต้องเปลี่ยนสายหรือขยับสายนะครับ อย่างที่2ก็คือว่าเราต้องต่อกับสายเมนซึ่งเป็นสายที่มีไฟด้วยนะครับผมถ้าเกิดเราต่อไฟที่หม้อไม่ได้นะครับการทำงานจะอันตรายมากๆนะครับผมอย่างที่3นะครับผมถ้าเกิดเราใส่สายลงไปเลยโดยไม่มีหางปลานะครับก็อาจจะใส่ที่เมน RCBO ไม่ได้นะครับเพราะว่าสายไฟเมนเนี่ยค่อนข้างใหญ่นั่นเองนะครับ3ข้อนี้3ข้อที่ยากตรงนั้นมันก็เป็นเหมือนข้อเสียของมันครับแต่มันก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันจะช่วยป้องกันเมน RCBO ของเราได้นั่นเองนะครับและนี่คือสรุปของคลิปนี้ครับทุกคนก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับก็มีพี่ FC คนหนึ่งครับเขาก็รอวิธีการต่อ กันฟ้าผ่า1โพอยู่นะครับ ผมก็ค้างแกไว้ เกือบเดือนแล้วครับทุกคน นะครับโอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปดูร้านค้าผมด้วยครับ โอเคครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ